คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญมารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาอยู่ที่ วัดพระอาจารย์ตี๋นะคะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะโค้งสุดท้ายนะคะ จากพระอาจารย์ตี๋เนาะค่ะ มาไปเบิ่งไปฟังน้กันนะคะ ว่าหวยวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ พระอาจารย์ตีเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่เป็นแนวทางให้นะคะ
สการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะ
จ้ากราบนมัสการจ้า
จ้า จะเริ่มพรจ้าเนาะเออมนตการ แล้วก็แม่
รัตมณีค่ะ
เออวันนี้
รัตมณีชาแนล
เออ
สอพาโชค
พระโชคเนาะ
นวลพารวยค่ะ
เออ
การตั้งแต่เมื่อเป็นสันเพนเนาะค่ะ นิมนต์พระอาจารย์ไปสันเพนแล้วก็ได้ตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็อยากมาตามต่อโค้งถือว่าโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ
จ้า
ว่าตัวเลขยังคงตัวเก่าบอหรือว่ามีเพิ่มเติมบอนะคะ
ก็ตัวเก่าอยู่แต่ว่าเขาให้มานั่นตัวหนึ่งเพิ่มโค้งสุดท้ายตัวเดียวโดดๆวันนี้เฮาก็สิมาสรุปกันเนาะอาจารย์ก็เมื่อนั่นอาจารย์ได้ไปสันเขาออกมาตะบ้าน
ค่ะ ไหนห้านารันมานี่ค่ะ
นาที่ห้าพารวย
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้พุ่มเจ้าทีโยหันเพิ่นมานำมา
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าอาจารย์เตะเจ้าเอาเก้าขึ้นนาซะงวดนี้
โอ้เพิ่นนำมาติอาจารย์
อืม
นำมา
ว่า
โอ้
ก็เลยบอกเอาเก้าขึ้นนา
ยคือคัก
น้ำมายังมาขึ้นบ่ค่ะขึ้น
เออ นำมาขึ้นบานนี้พ่อต่อมาต่อมาอาจารย์ไปเอาทั้งไหนมันก็ตรงกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามาเอาเลขอยู่ฝาเมมก็ตรงกัน
ค่ะ
ค่ะ
ฝาเมมบัดให้อาจารย์นี่เว้าร้อนๆรถเนาะ
ค่ะ
เออ ให้อาจารย์นั่นอาจารย์เห็นเป็นเก้าหนึ่งศูนย์
นั่น
กับ
อืม
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ผู้ละคนก็เห็นเป็นเจ็ดหกศูนย์
อืม
บานนี่ต้องมาเคลื่อนเนี่ยอาจารย์ก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมอีก ไปนั่งทำวัดเย็นแล้วอาจารย์ไปนั่งเมื่อคืนก็ไล่สดอยู่ตัวอาจารย์ลบคลิปออก
ค่ะ
กะมีเด็กหน่อยมาซ้ำอาจารย์ว่า เขาให้สามตัว ตรงตัวเฮาไทเฮาสิซื้อได้บ่
อืม
อันเด็กน้อยว่าน่ะบ่ค่ะ
อ่า
เด็กน้อยนี่ก็คือพี่เด็ก
ผีเด็กหน่อย
พี่เด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
เสียงก็แต่ว่านั่งไปก็จังเสียงมุงมุงมังมังมุงมังมังนะ
ค่ะ
แต่ว่าให้เฮาพิจารณาเด้อ
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
อ๋ออันนี้ตัวเย็น
ตัวยืนบ่ครับนี่นี่จับคู่เหรียญ
ตัว ยืน
ได้แล้วสามตัว
สามตัว
สามตัว แต่ว่าพระอาจารย์เขียนเรียงลงไปแบบนี้เนาะจ้ะ
แมน
โอ้ห้าแปดหกซื้อได้บ่เนาะพระอาจารย์เลขตัวนี้
ห้าแปดหกหกแปดห้า
ซูมบ่ได้เลย
บ้านนี่เขาว่าอาจารย์ร่องตัวพวกนี้ไว้ให้แน่เด้อตมาตะบานนายห้า
ค่ะ
ครับ
เมียนหมดอดีตเจ็ดห้าเก่าอันนี้เขาปล่อยก่อนแล้ว
ค่ะ
หกหนึ่งมาแต่บ้านเฮห้า
แม่ค่ะมือนั้นกลับหัว
หกหนึ่งกับ มีหอดหนึ่งหนึ่งพร้อมหาหนึ่งกับแมนมาตะพุ่นเขามาย้ำเรียกสองตัว มาอันนี้เรียกจุฟ้าเมี่ยมเอาคือกันปึ๊บถามว่ามันหลายบ่มันก็บ่หลาย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพระอาจารย์ ขออนุญาตหันจังสีได้ปะค่ะ
เออหันได้หันได้
ได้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 จ้ะกันเออ
หันหันค่ะ
เออ
หันให้พี่น้องได้เห็นทั้งหัวทั้งหางเลย ตรงตรง
แต่ว่าเขาว่าเอามาห้อง เอามาห้องตัวนี้
ตั้งให้นะ
แม่นบ่ล่ะ ตัวนี้ก็เน้น ตัวนี้ก็เน้น เน้น เน้น ตัวเน้นเด้อ
ตัวเน้น เน้น ห้าแปด
บ่มีอีกแล้ว บ้านนี้ไผมักหกศูนย์เขาอยู่พี่เด้อ
ค่ะ
หกศูนย์ห้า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 ซุ่มนี่ตัวร่อง แต่ว่าตัวนี้อาจารย์มักแห้งดี
ตัวใดจ้ะ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ห้าแปดหก
ครับตัวนี้
กับห้าเจ็ดแปด
เออ ว่าสองตัว อันซุ่มนี้ล่าง ถ้าวิ่ง วิ่งห้า วิ่งเก้า วิ่งหก
อ๋อคันคันวิ่งมันว่าอาจารย์
แมน
ห้าเก้าหกเป็นตัววิ่งเนาะวิ่งบนล่างมันบ่ครับ
จ้า แมนผลล่าง แต่ว่าถามว่าอันนี้อาจารย์มักบ่มักมันกับตัวเดียวกัน กับบ้านที่ห้าอันนี้เรียกเจ้าฟ้าเมี่ยมตรงกันกับพ่อดีกับบ้านเรียกที่
อืม
แต่ว่าเมื่อนั่นเขามาแต่บ้านที่ห้าเขาเป็นหนึ่ง
อืม ค่ะ
หนึ่งศูนย์เก่าเหมือนบ่แต่ว่าพุ่มตัวทีเพิ่นมาเป็นคนแก่ใส่ใส่สุดขาว
แม่นครับ
อืม
มาผู้เฒ่าผู้หนึ่งพ่ายหมากมานำดิ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
อ๋อ
มากลมมาอาจารย์เอาเก้าขึ้นนาซะละวะ
โอ้
ยังจำได้เลยล่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าเมื่อนั้นจุดได้ตัวใดฮะจ้ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
เข้าจุดได้
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้าเลขน้ำมนต์หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เก้า ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์ตรงกันหมดบ้านอาจารย์ไปเอามา มันก็ยังมาเปลี่ยนแปลงยังคือเก่าตัวนี้เน้นคือเก่าบ้านนี่ ตัวนี้อันนี้เลข ฟุ่มบัตร
เลขพุ่มบัตร
ตัวนี้กับฟุ่มบัตรอันอันนี้เลขฝาเมมมันก็ตรงกันพอดีมีหาหนึ่งก็มีมาตรใดเขาก็มาตรใด
ค่ะ
ตัวใดแล้วมันบ่ล่ะเพราะว่าตัวนี้เขาปล่อยก่อนแล้วหกหนึ่งมาแต่นู่น เพราะว่าเราปล่อยวันที่สิบเจ็ด
ครับ วันที่สิบเจ็ดตองวัดครับ
แมนระวังเด้อสิบเจ็ดก็มีอยู่เด้อพากันตัดเด่นสองตัวลง ถ้ามักศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ใครบางคนก็คิดว่าเอ๊ะศูนย์สิตายอาจบ่แน่ แมนบ่ล่ะ อืมเรียกอาจารย์มีแค่นี้ ถ้าคนมักเก้าหาก็อยู่นี่ก็ได้ ถ้าเจ้าบ่วิ่งจะเอานี่ก็ได้
เอาเน้นให้จักโตนะครับ เน้นให้จักคู่นะพี่น้องเพิ่นถ่ายอยู่นี่ครับ อยากให้เน้นให้จักคู่ในว่าซั่น
วงกลมให้จะ
วงกลมให้นะครับ
ขีดเส้นใต้ก็ได้ค่ะให้จะคู่
ขีดเส้นใต้ก็ได้
ถ้าอาจารย์มักเน้นที่ตามใจอาจารย์เต้
อืม เอาบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
ค่ะ ตามใจพระอาจารย์ค่ะ
ครับ
ห้าแปดหก
กับตัวนี้
ห้าแปดหกกับ
อืม
เก้าศูนย์หนึ่งกับห้าเจ็ดแปดบ่จ้ะ
ครับยัง
คันคุ้มเสียมาเน้นเนี่ยอาจารย์มัก
อื
ค่ะ
หมดนี่
ม
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้าเจ็ดแปด
สามคู่
อันนี้
แล้วบ่ให้ตัด
เก้าศูนย์หนึ่ง
เออ ตัวนี้ก็งามหัวเก่าก็อยู่ในนี่
ค่ะ
อยู่ในเลขนี่หมด
โอ้ ตัวร่องครับจริงครับ
ตัวร่องร่องกันตายเขาเรียกว่ากันตาย
อืม
ครับ
เข้าจิบไปคนละสามสิบสี่สิบตัว
ค่ะ
ค่ะ เลข
บ้านนี่ถามว่าบนอาจารย์มักตัวไหนตัวนี้ <coughs> สะพัดได้
เก้าหนึ่งบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
มวยเปลี่ยนครับตัวนี้
เก้าหนึ่งหกหนึ่งที่อาจารย์ครับ
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกเนาะค่ะ
เลขตัวเดียวกัน
แมนแต่ว่าตัวนี้อาจารย์ยิ่งล่างเนาะผู้ใดสิมักสิบหกก็อยู่นี่ฮะหนึ่งก็อยู่นี่ร่องมัน
อืม ค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์ที่มาเก่าหนึ่งเพราะว่าไปบ้านหน้าเฮห้ากลับมาแล้ว เป็นผู้เฒ่านำมาบอกว่าให้เอาเก้าไว้ข้างหน้าแม่นบ่ค่ะ
แมน
เพราะว่าเมื่อนั้นกะแปลออกมาได้กะมีเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ
ถ้าหกศูนย์ภาคกันนี่ก็ได้เพราะมันมีหมดแล้ว เอามาเว่าง่ายๆเรียกได้มันตัวเดียวกันหมดนั่นแหละอันนี้มันบัดนี้เขามา นั่นอีเนี่ยเป็นหยังอาจารย์ว่าห้าเจ็ดแปดแปลอยู่แม่ตะเคียนพระรุ่นผักหวาน
ค่ะ
เห็นมาอันนี้ อันนั้นแปดหกเก้าให้เฮาตัดเป็นสองตัวถามว่าอาจารย์ให้เน้นเน้นตัวใด
ห้าแปดหกหกแปดห้า
เก้าศูนย์หนึ่งกับห้าเจ็ดแปดค่ะ
อืม
ของสามตัวบนเน้นๆห้าแปดหกเก้าศูนย์หนึ่ง
ความขึ้นนี่ได้ซ้ำนี่
ห้าเจ็ดแปด
ค่ะ
บ่หลายกว่านั้นแล้ว
ล่าสุดไปครับนี่โค้งสุดท้ายเลยครับ
ล่าสุดแล้วบ่มีแล้วสุด
สุดแล้ว
ฟ้าแล้ว
นะครับ
สุดขอบฟ้าแล้ว
ไล่จนจนผีผู้เฒ่ามาหอดผีจักหน่อยมับแล้ว
ครับ
ก็มาถ้าว่าตัวนี้มันตัวเดียวกันบ่
ครับตัวเดียวกันครับ
จ้ะ
เออ มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน ตัวใดก็เด็กน้อยบอกนะมากกระซิบบอก โอ้
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
ผีเด็กหน่อยมาบอก
ค่ะ
เสียงเสียงกับเสียงตะโกนเลยบอกอาจารย์ครับ
อาจารย์ฟังสิหาเจ็ดอาจารย์ก็เอามาหาเจ็ดแปดก็ไม่แล้ว
อืม
แปดหกเก้าอาจารย์ก็มีแล้ว เอาเพิ่มอีกสักเป็นหยัง มันสิว่าหลายว่าสูสิว่าหลอนกูตีว่าสนอก <laughs> แต่ว่าเลขฝาเมนมาขึ้นไปนั่งเอาเอาร่องเบิ่งอาจารย์สิร่องเบิ่ง
อืม
ค่ะ
กันนี่แหละ สุดแค่นี้
แต่ละฟ้าเมียนครับย้ำอีกสักเทียหนึ่ง
เด่นเลย
นี่ฝาเมม
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เอา
เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกศูนย์
กับตรงกับเลขที่ได้มาแตันบานนาให้ห้าผ้ารวยเนาะ
อืม
แต่ว่าสุดสุดสายนี้มาตาเข้าคือว่าป่านนายฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี้
ครับ
ที่ไปนั่ง
อ๋อ ชุดนี่ชุดอยู่กลางนี่ใบแผ่นอยู่กลางนี่คือมาตองวด แต่อยู่บ้านนาให้ห้าเนาะค่ะ
อืม แม่นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับ
แค่ว่าฟูมเพิ่นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นมาบอกว่าเอาเก้าไว้หนาซะ
อืม
ผู้เฒ่าเก่าวะล่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่ายตาหมากก็นำเด็กแข็งแรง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 เอาไว้
อืม
อืม
แข็งแรง
อืม
นุ่งสุดขาว
ขาวมาแต่ว่าสินสินเป็นมีมีดำ
อืม
มีดำดอก เป็นจัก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 แบบผู้เฒ่าโบราณสิมีอันขาวๆนำอยู่หน้า
ครับ
อืม
เป็นเพียงใดวะสุดเรา
ค่ะ
ถือบ่ถือออกบ่ออกก็จะได้เรียนไว้นะครับ
แต่ว่าอันสินเราเป็นลายจังสีแหม
เพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่ของ
ค่ะ
เป็นลายจังสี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 เป็นดอกอหยังก็เพิ่นว่าก็ลายลายคิดแต่ว่า
เจ้าของ นะครับ
ดอกจิกดอก อืม
เนื้อเป็นจังสีแต่ว่าลายลายก็เป็นเส้น
โอ้โหจำหมดไล่สินได้
อืม
เพิ่นมาบอกแต่ตองวดเด้เนาะค่ะ
ค่ะ เพิ่นนำมาไปสันเข้าบ้านอันนี่ห้าละมานี่
น้ำมา เออ น้ำมา แม่น
เจ้าที่เป็นผู้เฒ่า
เจ้าทีเจ้าทีผู้เฒ่า
นำมาบอกเลยติโอ้
อืมอยู่หันเพิ่
มา
ยคือคักแต่ว่า
นคือผู้ให้ฝันเห็นแน่เนาะ
เพราะว่าไปเทียงหน้าหมองทั้งหน้าหน้าหน่อยเป็นหัวยุบยับยุบยับยุบยับเป็น
ครับผมเรียก อืม
พุ่มเย็นดีอยู่ตัวพุ่มให้พุ่มหน้า
อืม
อืมจ้ะ
ผู้เฒ่า
แล้วคนบอกเลขคนบอกแทบจะสู้ขึ้นมันเจ้าของจำบ่ได้ซื่อ
ก็เลยบอกในใจโอ้ยยาถวดผู้ถวดเอ้ยมายามมาเรียนเด้อท่านเขาแล้วกลับมาเพิ่นเขาก็
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงแล้ว ว่าจำได้เราพ่ายตาหมาก
โอ
ตาหมากตาหมากเป็นตะกร้าคันว่ามีดกับมีดเปรียบสู้ใดวะมีดแต่หนาบเขาเก่านี่แหม
้ โอ
อืมมี
เปรียบ
้
สนับ
น้อยๆมีด
มีฮอดกระตาหมากติอาจารย์
มีดมีดน้อยๆซ้ำนี่ละว่าจำได้ว่าจำจำได้ต้องมีดซุ้มผู้เฒ่าเก่าเราถือใส่หมากเข้านั่นแหม
มีดสนาคมีด
อืม
ค่ะ
สนาค
ค่ะ
มีสนับ
มีดสนาคมีดงาบักหมาก
มีดงับมีดงับมีดสนากันละ
มีดงาบักหมาก
เออ แล้วก็ไอ้แนวตำหมากอันเป็นตัว
คือต่าง
แม่น
แนวตำหมากนั่นของก็เป็นเป็นท่องท่องหยังที่เราถือมามาแล้วก็มานั่งเป็นจังซี่มาหมากมานำ
แม่นครับ แม่น แม่นครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ยจำได้หมดคนดี
อืมค่ะ
แต่ว่าอันผู้ผู้เฒ่านั้นสู่ไปตวง
อืม
อืม
มาทั้งอันผู้ชายกับผู้หญิงบ่ค่ะ
แมนมาบอกเอาเก้าขึ้นหน้าซะลูกไปยังจังไฟมาเก้ากับหนึ่งบาทเออนี่ล่ะถามว่าใช่ล่ะโอ้อยู่ในคุณอาจารย์ก็จับไปหลายเติบอยู่ดิ
อืม
อืม
อาจารย์บ่ตัวดิ
ค่ะ
ค่ะ
อยากสร้าง
แน่นอนเนาะ
โอ้ยคันได้เก้าคันออกตรงๆอีกก็สิได้ทำบุญอีกละเนาะเพิ่นเพิ่นใหายบ่บอกคักปานนี้เนาะค่ะเนาะ
แมนถ้าจังสี่เพื่อสิจับเป็นสามตัวก็ได้ เอาสองซักลงไปใส่นี่ เพราะว่า
สองห้าหนึ่งบ่ค่ะ
แมนสองห้าหนึ่งก็ได้ เพราะว่าสิให้อาจารย์ยายไปไล่มันก็บ่แมน
ครับครับ
เออมักศูนย์หาก็อยู่นี่ก็ได้หมายเลขบัญชีนะ เก้าหาอยู่นี่ก็ได้
ค่ะ
เออ
โอ้แม่นอีหลีอะอยู่อยู่หมดได้หมด
เจ้าสมัครเจ็ดหนึ่งเจ้าก็ทำแม่ เออแมันบ่ล่ะ
ตัดเอาอยู่ในนั่นเนาะค่ะ
นี่เด้หกเก้าก็อยู่นี่เด้
ครับ
ค่ะ
เอาหยังล่ะเก้าสองเอาทำแม่ใครสิมักแต่ว่าให้อาจารย์เน้นอาจารย์มักมาตรพัดได้ตัวนี้
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งห้าแปดหก
ออกบ่ออกถือบ่ถือก็สิได้ซื้อไว้ล่ะเพราะว่ามันก็เป็นกับบ้านเลขที่เจ้าของ
เพราะว่ามันมาตรงกันกับเลขฟ้าเมม
แล้วก็เจ้าของก็ไปจุดได้อีก แล้วก็หลังจากมื้อนั้นมาออกเลขนะห้าน้อยนะ
ออกทั้งอาทิตย์ค่ะ
ออกเลี่ยงตลอดเลี่ยงตลอดจนงงถ้าน้อยก็ว่าได้ซื้อได้ตาม
ครับ
แม่นค่ะบ่ได้ซื้อ
ว่าคนเลขคนให้ผมซุมือมือว่านนี่ให้สามหนึ่งออกสามหนึ่ง
ตาพัดไปเฮ็ดปุ่นเฮียนคูณบ่
ครับคูณอยู่คูณอยู่ครับ แต่ว่าคนหนังบดมีดวงซื่อ
ห้าน้อยออกซุมื้อแม่อาจารย์
แมน ออกสู้มือ
นายให้ห้าเราฟันได้คู่มือเมื่อวานนี่กับไปเก็บเฮ็ดกับบอก FC อยู่เนาะค่ะว่าสามหนึ่ง
ๆบอกอยู่ สามหนึ่งนะครับห้าน้อยว่าสั่นพอดีฮอดกำหนดออกก็ออกสามหนึ่งอีก
ตามหนึ่งพิเศษ
อันนี้ก็คือว่า
ครับ
ถามว่าตัวนี้ฟูมเฮียนเด้อฟูมเฮียนเฮห้าเด้อ
ค่ะ
หกหนึ่งมาตะพุ่น
ค่ะ
ให้อาจารย์เว้าซ้ำมาดอนซะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าหาหนึ่งสองหากับมาตะพุ่นว่าเขาปล่อยก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
รายตะเลขศูนย์หนึ่งนี่สิบหนึ่งนี่แม่นหมดเป็นหยังอาจารย์ต้องคอยมั่นใจ
จำไว้สิเขียน
โอ้ย มัก
มักตัวนี้
มา
มากแล้ว
ไว้อาจารย์เอาลอตเตอรี่ไว้เหมือนที่ดิ
อืม
อาจารย์ก็ตัวดิ
มั่นใจ
มันใจ
ถือบ่ถือก็สิได้ซื้อเลยเด้อพี่น้อง
ครับหกหนึ่งเขาก็มันใจหนึ่งหกตัวหาหนึ่งสองหาหาหนึ่งลงล่าง
ค่ะ คือเก้าหนึ่งหกหนึ่งนี่สิอยู่บน
แมนไปหยิบเอาทั้งล่างทั้งบนก็ได้
ค่ะ
ไม่ยั้งบานนี่
จะลอกจะจดเอาตัวเลขค่ะ
สิจดสิจด
โอ้เอา
ตรงกันกับเลขปูสีปะขาวตอนนี้
หนึ่งหกหนึ่งเก้าก็แม่น
เอาเจอเร็วๆไป
นี่ล่ะ
น้ำเขียน
เอาตัวเน้นของพระอาจารย์สามคู่กัน
เอาคู่เน้นขึ้นก่อน
นะ ไม่ได้เอาอันนั้นลงมา
ถือกมานำถือกเลขนำมาสั่น
นี่
แปดหนึ่งศูนย์
บ่ได้เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
พูดอ่ะ
เนี่ย ได้ตรงๆเลย
เออ เตี้ย
ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์
จานมาคักว่าสัตว์อะ
หกหนึ่งศูนย์อ๋อเก้ากับหก
หาหามันหาหนึ่งว่ามีนั่น
อืม นั่น
นั่น อาจารย์ว่ากูได้เก่าหนึ่งตัว
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งอยู่นี่เนาะ
เอ้ยนั่นเห็นว่านั่น
คักบ่บาดนี้ติ
ค่ะ
นั่น
มีแต่ตัวเดียว
คือซับอยู่ในนั้น
ค่ะ
นั่นเห็นว่านั่น
ครับเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งหกอ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
เพราะว่าผู้ละคนก็ว่า อาจหนึ่งสิตายศูนย์สิตายเก้าจะตายบ่ตาย
ครับ
บ่แน่
เลขมันตายบ่ได้มันต้องอยู่
มันต้องอยู่ขั้นผีให้ผีหน้าเพิ่นว่ามาย่ำขอหน่อยก็ว่า เอาปานนี้ดอก
อืมเพิ่นมาย้ำเด้
อืม
เออ
ค่ะ
คนมาย่ำคักย่ำแน่พวกเนาะ
เออ แม่นขอหน่อยแม่นถือปะ
ถือกค่ะถือกถือกรางวัล
ติดตาม
ค่ะ
ช่อง YouTube ของมลการหรือว่าเฮฮาพารวย หรือว่าหยังอีกล่ะแม่
รัฐมณี
เออ
ชาแนล
ดัดมานี่
แนว
สอพาโชค
ถ้าจะได้แนวทางดีๆก็ติดตามกัน รับรองค่ายนี่สดทุกรอบ
ครับ
เออรับรอง
ค่ะ
อาจารย์ก็เพราะว่าค่ายนี่กับปั้นอาจารย์มาแต่ที่แหลกหมูก้อนหมู
ครับ
จนอาจารย์ได้ไปสันเขาพุ่นละ
ครับ
ตาไปอยู่ศาลาแดงน้ำกันพุ่นละ
ครับ
ค่ะ
เออ ไฟแรกออกคลิปแรกศาลาแดงตาหนึ่งหาหนึ่ง
สายละแดงนวลจำปา
เออ
ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งเนาะค่ะ
อาจารย์ก็ขอฝากเด้อถ้า FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็ได้ถ้ามีโชคเด้อหากันซอยเหลืออาจารย์ได้สิสร้างหลังคาเมียมอยู่
เอาอันมาเนี่ยจ้ะบัญชี
เออเข้าเอาโชคบ้านเลขที่ที่ห้าน้ำกันเนาะอันออกมาตัวนี้เข้ากับฟอนกันยาวโลด
อันเลยค่ะ เบอร์โทรกับหมายเลขบัญชี
นี่แหละ ตัวนี้ตัวโค้งสุดท้าย ในชีวิตฉันแล้วหมดแล้วหมดคาถาสิขูดแล้วไล่แต่ตนนั้นพุ่มพุ่มถึงหน้าหอดพุ่มบาดจนมาหอดพุ่มเมี่ยมจนมาหอดผีเด็กหน่อย
คักแล้วแม่นบ่อาจารย์
แมน
คลิปนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ได้แนวทางมาฝากญาติฝากโยมนะครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาก็ได้เก้าศูนย์ตรงๆนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนั่น แต่ว่าพระอาจารย์แล้วก็มั่นใจหลายที่สุดคือห้าแปดหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ
<laughs> บอกเขา
เก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็
ใส่ใจอยู่แล้ว รักฝังใจนะก็ว่ารักฝังใจ
ครับ ครับรักฝังใจนะครับ
กับตัวนี้เพราะว่ามันมาทุกกันเนี่ย
ครับ ครับ
รักฝังใจนี่ตัวกันตายเออ
เอาให้พี่น้องสังเกตหมายเลขบัญชีนะครับ เด้อ
ครับหมายเลขบัญ
ตัดใส่กันได้ครับ
ครับหมายเลขบัญชีหมายเลขโทรกับปรากฏว่ามีแต่เก้ากับเจ็ดกับหนึ่งนี่ละอยู่นี่ละสังเกตเอานะครับ มักชอบก็เอาตามนะครับ
ค่ะกกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เนาะค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
อ่า
แบ่งปันแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะก็จะขอกราบลาพระอาจารย์เลยนะคะ
ครับ
จ้าก็ขอ
กราบนมัสการค่
จ้า
ครับกราบ
ะ
ก็ขอให้ญาติโยม
การ
นมัสการครับ
ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีไส้ชนะหมู่ม่านทั้งปวงไปทั้งไหนใครมีแต่คำว่าโชคแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาทุกผู้ทุกคนเพราะว่าเป็นทางช่องยูทูบเพราะว่าจะเป็น FC ที่ติดตาม อาจารย์ก็ขอให้ของอาจารย์เข้าตรงๆ เข้าตัวไหนก็ได้ให้เข้าตรงๆ ให้เรามีโชค เราจะได้ปลดทุกข์ปลดโศกกันสักทีเอออาจารย์ก็จบแต่เพียงแค่นี้ถึกแล้วก็จะลืมอาจารย์เด้อ เออกับทุกทุกคนอาจารย์ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทิน
ส
ส
สา
าธุ
าธ
ธุ
ุ